สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ codetawan นะครับทำไมวันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นวันแรกของการที่ผมเองนะครับที่จะเข้าโปรแกรม FMD นะครับ เป็นการลดน้ำหนักนะครับ มันก็คือเป็นการเป็นการลดน้ำหนักแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ จะทำให้ผลของการลดน้ำหนักในระยะสั้นๆในแผนของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็คือแค่ห้าวันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นในการเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ในการทานมื้อแรกกันเนี่ยนะครับ ก็จะมาไลฟ์สดนะครับ ในเรื่องของการดูน้ำหนัก ดูค่าต่างๆนะครับ จากเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับ ว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยของการเข้าโปรแกรมเนี่ยนะครับ มี น้ำหนักเท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบันทึก record กันนะครับ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวนะครับ แล้วก็ การทานรู้สึกเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ กับโปรแกรมของการลดน้ำหนัก แล้วก็ให้ผลอะไรบ้าง รวมถึง เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ โปรแกรมนี้นะครับ ว่าให้ประโยชน์อะไรบ้างกับคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมโปรแกรมนะครับ ทีนี้ใครใครสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะลองดูว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ ก็กดติดตามกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยก่อนที่ จะดูผลในวันที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็เรามาติดตามผลกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการวัดองค์ประกอบร่างกายของตัวเองกันก่อนนะครับ งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ อันนี้เป็น เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับ ซึ่งก็ จะเป็นตัวที่จะบอกว่ารูปร่างสัดส่วนของผมเนี่ยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็คือก็ใส่ในเรื่องของอายุใส่เรื่องของส่วนสูงลงไปนะครับ แล้วก็บอกว่าข้างบนตัวนี้นะครับ เป็นเพศชาย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชั่งกันสดๆเลย อ่าเสร็จค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองดูตัวเลข ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ตัวเลขออกมาที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ขยับขึ้นมาตรงนี้ละกันนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมวลกระดูกนะครับ สองจุดเจ็ด ค่าน้ำ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ มวลกล้ามเนื้อนะครับ สี่สิบแปดจุดสาม นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมัน <coughs> เปอร์เซ็นต์ไขมันต่อ ต่อกล้ามเนื้อนะครับ อยู่ที่ระดับ ห้า แล้วก็อายุเซลล์ข้างบนก่อนนะครับ อัตราการเผาผลาญของผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็อายุเซลล์นะครับ สามสิบแปด ซึ่งอายุจริงเนี่ยตอนนี้ก็คือ สี่สิบหก นะครับ ก็ถือว่าต่ำอยู่ทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่คือจุดประเด็นของผมก็คือไขมันช่องท้องนะครับ แปดจุดห้า เป็นไงบ้างครับ ก็ดูจาก ดูจากน้ำหนักส่วนสูงนะครับ อันนี้ก็ทำการ record เอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่าในการเริ่มต้นเข้าโปรแกรม FMD นะครับ หลังจากวันนี้ไปอีก ห้า วันนะครับ เราจะมารู้ผลกันในเช้าวันที่ หก นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ น้ำหนักของผมก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด กว่าๆนิดๆนะครับ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ เป็นตัวเลขเริ่มต้น แล้วเราดูซิว่ามันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็หายไปบ้างนะครับ ในการเข้าโปรแกรมนี้นะครับ วันนี้มา ชวนเพื่อนๆนะครับ มาดูแลสุขภาพกันนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมง่ายๆสั้นๆเพียง ห้า วันนะครับ ถ้าให้ผลการลดน้ำหนัก แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของเซลล์ร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้สุขภาพโดยรวมของเรานั้นดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ในมื้อถัดไปว่า จะ มีอาการมีผลอะไรบ้างนะครับ ในระหว่างที่เราใช้โปรแกรมนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางวันมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ